สวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับนี่พ้อกันคือเก่าครับ กับบ่าวเมืองศรี V สองครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาเล่นป่าครับมื้อนี้ เล่นทงไฮ่ทงนาครับ กับพ่อใหญ่นาย
เคยเห็นนะ แม่นอีหลีบ่
แม่นแม่นแม่นครับ
แม่นต้นมันเฮาเขาเจ้าต้นแค้น
แต่ว่าภาษาบ้านเฮาเพิ่นฮ้องต้นแคนแม่นอยู่ครับแม่นอยู่
เออ ภาษาไทยเอิ้นต้นเทียน
พ่อใหญ่นายก็ลักเคยเห็นเด้อนี่
แต่ว่าภาษาไทยนี่ล่ะที่ว่าเพิ่นว่าต้นตะเคียน
ข่อยจะต้องขอย่อมอีกสักนิดหนึ่ง
บ่แม่นครับบ่แม่นต้นนี้มันหายากตัวครับ มันแทบสิบ่มีเลยตัว
แฟนครับผู้ใดหูจักอ่ะคอมเมนต์มาเลยนะครับเรื่องแม่นต้นตะเคียนหรือต้นแค้นเฮานี่ <laughs>
แต่ว่า
ไฟมันน้อยๆแม่นบ่
ภาษา ภาษาบ้านนอกเพิ่นก็ว่าแม่นล่ะผมผมก็ว่าแม่นความคุณพ่อเพิ่นเว้าล่ะ
อ๋อ
ต้นแคนแต่ว่าแต่ว่าเว้าแบบภาษาไทยก็ว่าต้นตะเคียน
ครับ อันนี้ให้หกหกนี่
ต้นต้นใหญ่เด้อครับพี่น้อง ต้นใหญ่เติบ
ภาพภาพภาพเพิ่นมาเมืองนี่ ให้เหนียวหกนี่บ่แม่นเพิ่นยังได้ศิลปินบอกของพี่น้องเจ้าของอะนะ
อู้ย
นี่ครับรักแนวเขตเพิ่น ให้แต่เขาบอกเที่ยง แป้งนั่นทั้งนี้ดิ
อ๋อพี่น้องเอ้ยมันแม่นไร่หรือมันป่าหรือมันหยังล่ะครับ
ตอนนี้เลยบ่
มันสิบ่ได้พบกับพ่อใหญ่ใบซะละบ่นี่
ว่าต้นนั้นบ่แม่นในของไผ
ผมมันต้องการอะไร
โอ้
เอ้ย ป่ากับป่า
ให้ไปยังมีแต่ไหนบ่
ป่ากับป่าอีหลีครับพี่น้องเอ้ย ดีบ่ดี คลิปต่อไปนี่สิได้พ้อกันกับพ่อใหญ่ใบล่ะครับนี่
ให้พ่อใหญ่คำมีนี่ตั้งแต่มูลมันแต่ไหน
ระวังหากเด้อระวังหาก ใจเย็นๆเฮามื้อนี้ ต้นแคนนี่จะหายากแหน่จักหน่อยอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เบิ่งง่ายๆปานใดเด้อครับอืม มีอยู่ต้นเดียวนี่ล่ะครับ
ก็บอกเขา เราบอกให้พอแต่เราไม่พูดเราเราว่าบอกเอาลง
ตรงไหนแม่แม่นี่หายากเลย
โอ้เพิ่นให้แมคโครมาเอาลงแล้วบ่เทื่อหนึ่งนี่
บ่ บ่บ่อยเอาลง
อ๋อ
แม่เขาเขามาให้เนี่ยเราเขาตั้งใบเขาลง
อืม
บ่ถือใจเพิ่น
เขาเขาอีก
ตื่น
<laughs> เออ เออเออ
เออบอกเขาแน่น่ะ
โอ้
แน่
เพิ่นหมายความว่าคนมา ขุดมันนี่ขุดตื้นโพดครับพี่น้อง ต้องขุดเลิกๆว่าซั่นพ่อใหญ่ใบเพิ่นว่าครับนี่
เราว่าเราสิได้ มันปีหนึ่ง
เออพูน
ปีหนึ่งเฮ็ดตั้งปีหนึ่งก็ว่าได้มันเดี๋ยวมึงโอ
เอ อพ่อใหญ่ใบโมโหแล้วครับบ้านนี้
้ไปเจอ
เป็นหยังคือขุดมันแนวนี้เพิ่นว่า
ปีหนึ่งเราลองได้มันก็ให้มันได้หลายๆหมดละว่า
เออ
จังซี่อันโอ้มัน
รถน้อยรถน้อย บ่คือรถพ่อใหญ่ใบ อุ้ยเบิ่งรถพ่อใหญ่ใบที่ล่ะครับบ้านนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ย มันต้องจังซี่ครับ เขาถึงว่าไถให้ครับนี่ พ่อใหญ่ใบมู่หูเลยครับบางหันนี่
เขามาไถเราเขาติดลมนี่หัวรอถือใจแล้วคนเอาเขาไถคนไถไว้เลิก แต่ขับรถไถไว้เลิกเด้อ แต่ขับรถไถไว้เลิกรถรถหน่อยเพิ่นมาไถคือมันเพิ่นไปว่าข่อยมาเป็นยังก็ให้บักใบไถเลิกแท้รถข่อยมันไถยาก
เออ มันลมมาที่
มันโลมรถข่อยเพิ่นมา บัดนี้บักใบเพิ่นก็ไม่เห็นเพิ่นหัวรอถือใจรถเขาติดลมติดลมห้อยเพิ่นไถไว้
อืม ว่าถูกใจเพิ่นว่าติ
ว้ายย่อเย้ยเขาเป็นหยังหัวอากอากกระโหลด
มันไม่ให้เห็นบอกกันให้เขามามาแต้นอาจมันถึงงามดีอยู่ มันมันโฮมมันก็เลยบ่เป็น
ครับ
โอ้ต้นต้นใหญ่เติบตัวนี้
โอ้มีเราทางเข้ามีโมจงจงอ่างอยู่โผนหรือมีอยู่
บ่มีหรอก
แต่สิงห์ดงไงมี
แต่ว่าป่าจั่งซี้ มันมันบ่ได้ทึบปานใดเนาะมันเป็นป่าไม้น้อยเนาะ
บ่มันตะกี้มันยังเยอะแล้วเขามาถามเนาะ
โอ
เอ้อก็แบบเขาถางแน่นะเดี๋ยวบุคคลก็ป๋าถิ่มไปเลย
บ่ตอนนี้อีว่ามันก็เขาก็ให้บักหัวอีประกอบตัดใหม่ไปทานไปตีที่ใกล้ที่ก่อนื
อ ม
อ๋อ
ให้บอกมันเปลี่ยนในตีมันจะ
คล้ายๆกับว่าเพิ่นปล่อยมันขึ้นอีกรอบหนึ่งเดะนี่
เออมันปล่อยนึงบ่เฮ็ดเนาะมันก็ปล่อยกันนี่
แม่นแม่น
มันมันบ่มีคนมาสานต่อมันก็เลยรกว่าเถาะ
นั่นเขามาเกี้ยงเขา นั่นแป้งเขามาเกี้ยงกันท่าคือบนรถ ไฟอยู่นั่น
ครับพ่อเขานี่
เอออีนุ่มถามไปเฮ็ดทาน อ๋อ ยังแต่เขาอีรถหน้าน่ะเขาบอกว่าทันทัน
อืม
ครับ
เขาพังเขาใจมันใหญ่อยู่ดี
เออ มันต้องแบบนี้ครับ ลงผานหก คลองลาดผาดไปเลยครับพี่น้อง จังไถดีไถงามไถม่วนครับ มันต้องไถแบบนี้ครับ ไถคือเพิ่นผู้ใบนี่ครับนี่
ลอยรถของรถ
โอ้ จิโปมจิโปมจิโปม จิโปมใหญ่ตัวนี้
ฮะ
จิโปมใหญ่วะ
ไอ้ซ่อน
ปาดโถ
ยังอ่ะ
ผม
ตัวบักใหญ่แล้วครับจิโปมแม่มึงเนี่ย
โอ้ยนี่นะบ้าวนี่มึงเจ็บปมมันก็ออกมาหลายแต่ว่า
เออ
แล้วออกแล้วน้อยหวยมันมีหรอก้
อุ ย
โอ้ย
จิโปมใหญ่
มองหันกับพ่อกับเราก็เห็น
กำลัง กำลังมั่นเลยเลยเนี่ย
แมนแมนแมนครับอุ้ย
เอ้ย เอาไปใส่เบ็ด
ไปเถอะ
ว่ายใส่เบ็ดนี่กรุ๊บเลยนะนี่
บ่ว่าเลย
ของหากินยากตัวครับนี่ของเสียบอีสานบ้านเฮาตัวครับนี่จิโปม
เดี๋ยวจะใส่ไปในผงปลาก่อน
วาย <laughs> คันบักคันบักนิกกี้ให้มันหัวได้นี่ อุ้ย เหยียบอย่างคักเลยครับมื้อนี้ เพิ่นกินข้าวเช้ากับหยังน้อนี่เนาะ
กินกับสายบัวมันนี่
โว้ยว่าอยู่ดอกมันบุญหลายสายยาวกินกินกับสายบัวครับว่าซั่น บ่น่าละ
มันโยบอกมันโยกินกับสายบัว
โว้ย เจ้าพ่อเรา บุญหลายสายยาวตัวครับนี่ งานก็มีตลอดครับ โอ้ย ว้า <laughs> จีโปมใหญ่ครับจีโปมใหญ่
เขียดก็มีตัวใหญ่อยู่อ่ะ
เขียดก็มีครับจีโปมก็มีครับพี่น้องเอ้ย
ยัง เขียดใหญ่
โอ้ย
ไข่นี่เขียดไข่
เขียดซ่ายตัวนี้
ไปใหญ่
เอออีหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องอีหยังอีหยังอีกยังเอ้าเอ้า
โอ้
โอ้
ย
<laughs> อีหยังล่ะครับบัดนี้เออ
อ่าฮะ
อีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
แมนแมนแมน
ละว่าหยังละว่าหยัง
เอาไปรออัน อีหยังอย่างนี่ละ เอ้ยแสดงทางยูทูบอีกแล้ว
เฮ้ออีหยังเนาะบัดนี้เนาะโอ้
อ๋อ เอา แสงพลังงานพระอาทิตย์เลยเอาหลอดไฟมาล่อแล้วว่าแม่งจังซี่นี่
โอ
อ๋อ
้ โอเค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 
เข้าใจเข้าใจเข้าใจโอ้โห
เพิ่นบอกว่า เอาหลอดไฟครับมาล่อมันครับพี่น้อง โอ
อ้ืม
เออ โอ้ยนึกว่า
เรียกกันแสดงให้มึงเลยหลอดแอลอีดีด้วย
โอ้ตาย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 โอ้ผมยังยอมเลยครับพี่น้องเอ้ย
อ่า
โอ้แน่นอนอีดีครับแน่นอนอีดี อ๋อ เพิ่นบอกว่าเห็นจีโปมเพิ่นบอกว่ามันมีหลอดไฟล่อตัวครับพี่น้อง ไปอีกแล้วครับ ลงมาโม่แล้วไปต่อแล้วครับพ่อใหญ่ใบเฮา โม่แล้วครับไปต่ออีกครับ เขาทาอยู่ดอกไถงามดี ดินพอดีซ้ำนี่ แต่ว่าอย่าให้เละกว่านี้คันเละกว่านี้นะโอ้ยลำบาก
อืม โอ้มาเข่งตัวนี้
แล้วบ่ทันแก่ดอกกำลังทำสมดี
แม่นอยู่กำลังตั้มสมได้บักเข่ง
ถ้าสมใส่บกเกลือ
ตำใส่บักเขือคืนเนาะ ห่วยบักเมาตัวนี้โอ้ยพี่น้อง บักเมาบักเมา
แน่นบัก
แม่นบ่นี่
บักกอปลาต้าหนูหยังจะว่าน่ะนะ
ใส่ใส่ใส่
พูดเด้เนี่ยนั่นเห็นบอก
โอ้แม่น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 ครับ
คุณบักกอต้าหมูต้าเป็ดเนี่ย
แม่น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 ครับบัก
ก็กำลังมา
คุณ เออนั่นบักกอ
บัก บักกอตาหมูครับนี่
แม่นพุ่นต้นพุ่นไปโดกพุ่นพุ่นพุ่น
บักกอมันมีหลายชนิดครับมันมีหลายประเภท
เป็นก้อนขึ้น
บักกอน้ำก็มีเด้
เออ
ถ้าบักกอน้ำน่ะ กินได้แซ่บ
ขนาดแอร์ยังมีแอร์ใหญ่แอร์น้อยเนาะแอร์ใหญ่พุ่นแอร์น้อย
อืม โอ้ยบักเมาก็มีครับ ผักติ๋วก็มีตัวนี้
แต่ว่าห้อยคนเขาไปหาเห็ดหลายเนาะ
ต้นเหมือดแอก็มี โอ้ยมีเบิดทุกชนิดตัวนี้
โอ้ยมาหาขวดจีโปมเด้มันขวดจีโปมหลายโพด เนี่ย
เอ
ขวดจีโปม
อ
เดี๋ยวจะผมคุยที่นู่น
งาน
หวยจีโปมครับ เออ แต่ว่าบ่กล้าครับไปเลิกดอกครับ เออ แนวคนปล่อยถิ่มไว้มันก็ฮุกขึ้นมาอีกเนาะ
นี่คันจังซี่นี่ตั้มไปได้เบิดเลยเนาะรถเฮาเนาะ
ว้ายพอดีม่วนที่ซ้ำนี่
ตั้มเบิดเลยทีนี่
แม่น
บ่ต้องไปตัดเลยบ่
บ่บ่ต้องตัดเลยนี่แนะนำเลยครับนี่
ตัดไว้พี่ นอก
เออ
มีแต่ตับ
ดันไปเลยเลยนี่
บ่ต้อง บ่บ่บ่ต้องตัดตัดอันดันออกกล้องกล้องซ้ายกล้องซ้ายออกเลย
เออนั่นละ อาจจะตัดของตับพี่
แม่น
จะตับตะไลเยอะ
โอ้ย ป่า
ดันไปเลยเลยล่มเป็นแถวไปเลยทีนี้
อืม
ถือใจพ่อใหญ่ใบแล้วว่ามันได้กินข้าวลูกซองพุ่นแล้วนี่ เอ้าเพิ่เข้าเดียวสิเลี้ยวแหละพี่น้องไอ้บ้านนี่เอ้า เหลืออีกสามข้องตัวนี้โอ้ย
ดินด่วนนี่เนาะ
โอ้ยดินงามอยู่ยังวะ ดินงาม
ไอ้มันได้ดึงดินมันถมเสมอกันสิดินมันหับกันแบบนั้นให้มันยังสีเสมอ
แม่นอยู่หรอก นี่ก็ถือว่าเสมอได้เนาะให้คุณพ่อเพิ่นนี่
แม่นแม่น
ถือว่าให้งามอยู่เด้นี่
มาเป็นได้ละวันมันต่ำใหญ่
ตามอยู่นะหันแต่ว่ามันก็เป็นบอลเนินไหลลงน้ำพอดี
ธรรมดาธรรมดาอยู่ซ้ำนี่มัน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 บ่ได้ว่านี่แฮง
คันยกล่องก็ต้องยกวันนี้สูงเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
ยกล่องบ่ต้องว่าเฮ็ดขึ้นรถหน่อยเฮ็ดน้ำบอลเนี่ย รถหน่อยเฮ็ดมันจี้กันอยู่รถนี่เป็นคู่เป็นคู่แม่
ห่วยฝนตกสามเทื่อเจ็บเบิดบ่เห็นคู่เลยครับ
แม่น
บ่ซื่อๆนี่
โอ้ยนี่ดี รถโอ้ย เปลือง เปลืองแล้วก็หัวมันก็บ่ได้หัวมันก็น้อยๆ
สู้ สู้พ่อใหญ่ใบเอาผานหกยุกบ่ได้เลยนี่
แม่น มักล่องน้อยบ่มักล่องใหญ่บ่ สั่งได้โลด
โอ้
มักใหญ่เฮ็ดใหญ่
เราเก็บมุมฝั่งนั้นบ่นี่
เฮ็ดมุมติ โนแต่เรามาปลูกมันต้นแล้วผู้ใหญ่อันให้ผลหรือว่าพอ ไผไผ อันวันอีน้องอะล่ะตั้งแต่มันยกลองมาไหนตั้งแต่อัน
โอ้แต่เราเจ้าว่าใต้
แม่น
เจ้าว่าใต้
ครับแม่น
แต่ว่าแต่มาปลูกมันเอาเสียมาหน้านะ
โอ้ย คุณว่าเฮ็ดหาแล้วเดี๋ยว แม่แม่มันมันมันได้มันเสีย
โอ้
เวลา
เสียงรถคำรามดีครับมื้อนี้
มันเสียมันเลย
คนขับก็อารมณ์ดีครับมื้อนี้ อารมณ์ดีแต่เช้าเลยครับพ่อใหญ่ใบเฮามื้อนี้ เออ ถือว่าโอเคนะครับเด้อฝีมือของเพิ่นผู้ใบไถไฮ่ไถนาเนี่ยครับนี่ ฝีมือดีครับ รถก็แห้งได้ใจครับ เอาเก็บมุมแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวหลบเราก่อนแล้วบ่มีเกียร์ เกียร์ถอยอยู่มีแต่เกียร์เดินหน้าได้เพิ่นนี่ ระวังทอทอ เออ ดินก็สิแข็ง หัวมุมมันหัวสนมันนี่ ขี้ดินมันคือทรงแน่นๆเนาะขี้ดินเนาะ เครือบักยางก็มีครับ บักเมาก็มีต้นเหมือนแอก็มีแต่สมัยผมยังน้อยๆอยู่เฮ็ดบังกะโพกยิ่งแล้วครับ เอา เหลืออีกบ่หลายดอกครับเดี๋ยวก็แล้วละครับนี่ เพิ่นผู้ใบได้เก็บมุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เก็บมุมเก็บเหลี่ยม แต่ว่าไถง่ายอยู่ครับมื้อนี้มันบ่มีต้นไม้ครับ ว้ายหัวอีกแล้วครับ เห็นหัวมันถือใจอยู่เรื่อยเลยครับ ค่อยๆเด้อเพราะว่าเราถอยตัดร่องค่อยๆ ใจเย็นๆ บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว เรียบร้อยแล้วครับ อุ้ยบัดไถแล้วล่ะเฮ็ดเอิดเติดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย งามแฮง แนวไฮ่บ่มีตอเนาะครับเนาะ มันก็งามเลยอะครับ ถอยเด้อ มันสิเก็บมุมให้ เอาเก็บของสุดท้ายแล้วครับบ้านนี้ <laughs> เดี๋ยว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  แกล้งแกล้งแล้วพ่อใหญ่นี่ชอบแกล้งอยู่แล้วครับนี่ หูอยู่เรามักเรามักม่วนครับพ่อใหญ่เนี่ยเรามักแกล้งตัว โอ้ต่อตัวนี้ เอาพ่อใหญ่ใบเก็บของสุดท้ายแล้วครับบัดนี้ ถ้าใครได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อหรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ จากช่องบ่าวเมืองศรี V สอง ครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม